ขอบคุณค่ะ โอ้โห ทุกท่านน่ารักมากเลยอ่ะ แบบว่าตั้งใจมาก โอ้โห งั้นเข้ามาอยากขอถามนิดเดียวว่า ที่ไปมาเมื่อสักครู่เนี้ย ชื่ออะไร เป็นสวนอะไรนะ สวนละไม โอเค โอเค วันนี้เราจะมาในหัวข้อสัมมนาเนี่ยเขาระบุชื่อหัวข้ออะไรนะคะ อ๋อ เทคนิคการสื่อสารและการทำงานเชิงบวก ขอบคุณค่ะ มีกี่ท่านในที่นี้คะ ที่เชื่อว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ เอ้ย เอาจริงกับตัวเองนะ เอาจริง เอาจริงกับตัวเอง เอาจริงกับตัวเองไหน ขอ ขอดูอีกทีนึง โอเค ขอบคุณมากค่ะ และมีใครในที่นี้ที่เชื่อว่าการสื่อสารไม่ใช่เรื่องสำคัญ ท่านผอ.คะ สรุปเรียบร้อยค่ะ ทุกท่านเชื่อหมดแล้วว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญ โอ้ ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาใช้เวลาอยู่ในห้องนี้ด้วยกัน ขอบคุณที่ให้โอกาสติ๋วได้มาแบ่งปันในหัวข้อของการสื่อสารด้วย ซึ่งเป็นหัวข้อที่ติ๋วเนี่ยให้ความสำคัญมากๆ ขอบคุณที่เชื่อว่าจะตั้งใจเล่นด้วยกัน ติ๋วว่าตั้งใจเลยว่าจะมาเล่นกับทุกท่านเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเชื่อว่าทุกท่านก็จะตั้งใจเล่นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมคะ โอเค ทำมือหน่อย <laughs> หาวได้ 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 โอเค ขอบคุณมากค่ะ และที่สำคัญหาว่าถูกเลยนะ เพราะว่าการเรียนรู้ในวันนี้เนี่ย ใครหลับก่อนคนนั้นชนะ ดีไหมคะ ดี เอาเข้าทาง ใช่ค่ะ อ่ะ อันนี้จริงๆนะ มีข้อแม้นิดเดียวว่าใน session ที่ให้นอนนะ เออ ตอน ตอนนั่ง ตอนยืน เราก็เต็มที่ แต่ตอนให้นอนเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรเลย ทิ้งทุกอย่างไปได้เลย โอเคไหมคะ คราวนี้ใน สาม ชั่วโมงที่เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้าง สาม ชั่วโมงที่เราจะอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตคุณ เดี๋ยวติ๋วจะชวนคุณเรียนรู้เกี่ยวกับวงล้อชีวิต ที่มันเป็นส่วนที่หมุนพาเรา มีชีวิตต่อไปอ่ะ คำว่าวงล้อมันก็เหมือนวงวงล้อใครใคร ใครในที่นี้กำลังนึกถึงวงล้อจักรยานออกยกมือดูหน่อยวงล้อจักรยาน ใช่ไหมคะเออ และเราก็ยังจะได้เรียนรู้เทคนิคการสื่อสาร และที่สำคัญ จะได้เรียนรู้เทคนิคการสื่อสารในเชิงลึก ในระดับจิตใต้สำนึกเลย ดีไหมคะ ดีไหมในระดับจิตใต้สำนึกเลย เชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้ยินที่ไหนมาก่อน ยังไม่พอ คุณยังจะได้เรียนรู้ ที่จะรู้จักตัวเองดีขึ้น ความรู้ที่ดีที่สุดคืออะไรคะ ใช่ ความรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยคือรู้จักตัวเอง ต่อให้คุณรู้อะไรมากมาย ออกไปถึงดาวอังคารเลย แต่ถ้าคุณนะไม่รู้ใจตัวเอง ไม่รู้จักตัวเองว่าจริงๆลึกๆอ่ะ ฉันเป็นใคร ฉันต้องการอะไร ประโยชน์มันก็น้อย และนี่คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันเต็มที่ภายในสามชั่วโมง โอเคไหมโอเคนะ ใช่ ซึ่งตรงเนี้ย มันก็สืบเนื่องมาว่า ในสิบปีเนี้ย โดยเฉพาะในช่วงเวลาสิบปีอ่ะ ติ๋วได้โค้ชแล้วก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารที่ช่วยให้ผู้คนเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรัก การสื่อสารมันสำคัญนะ แม้กระทั่ง เกี่ยวกับความรัก การทำงาน สุขภาพของเราอ่ะ มันก็เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การทำงานเงินทุกอย่าง เกี่ยวกับการสื่อสารและติ๋วก็ได้ใช้ทักษะการโค้ชเนี่ยช่วยคนมามากกว่าพันคน โดยเฉพาะในช่วงโควิด ทำไม